ต้นกฤษณานี่นะครับ ตอนนี้เรามาเจอรถในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 แลนด์โรเวอร์ไม่ธรรมดาคันนี้ สภาพรถยังดีอยู่นะครับ ยังขับได้อยู่ เปิดออกมาแล้ว นี่ ยี่ห้ออะไรเนี่ย ยืนถ่ายตั้งนานนี่มีรังผึ้งอยู่ตรงนี้ เกือบโดนไชไปแล้ว <laughs> นี่ผึ้งบินว่อนเลยตรงนี้ ไป ไป ไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ผู้ชอบในการเกษตรนะครับ วันนี้มาเข้าสวน 1 วัน นี่นะครับ มาหาพันธุ์ต้นกฤษณานี่นะครับ ขึ้นสูงไปโน้นเลย นี่เราก็จะมาหาพันธุ์ไม้กฤษณานะครับ ที่งอกอยู่ใต้ต้นนี้เต็มเลยนะ นี่ก็อยู่ในป่าสละสุมาลี ก็จะมาเอาต้นพันธุ์ไปปลูก ซึ่งฤดูฝนเนี่ยก็เหมาะในการปลูกต้นไม้อย่างนี้นะครับ นี่ก็ที่งอกอยู่แบบนี้นะครับ เราก็สามารถดึงขึ้นมา แล้วก็สามารถเอาไปปลูกได้เลยนะครับ ในสวนยาง เป็นพืชร่วมยางอีกชนิดหนึ่งก็ได้ <coughs> นี่เรามาถอนกันนะครับ อ๋อ นี่ตาช้ำไว้ก่อน เนี่ย นี่แต่งอกนี่มันเป็นนะ
นี่มันเป็นเลย ต้นปักเดียวนี่
เออ ต้นปักเดียว ต้นเหมือนหลักอะนะ <laughs> ต้นเหมือนมาหลักกองก็แคบ
ๆ ต้นเอียดก็กองเลยมาเลย เนี่ย วันนั้นก็ตามมาที่ต้นได้ปอกว่าเป็นแสนเลย นั่นก็ว่ากูโง่ละ
เออ ก็เป็นแสนก็ต้นบาทก็ได้เลย
นี่ถ้าต้นบาท ถ้าต้นทุ่งต้นบาทมันบ่ได้เอาเบี้ยนี่
ตรงนี้งอกเต็มเลย
เป็นที่ปลูกต้นไม้ไม่เอา
มาอย่างนี้นะ เดี๋ยวไม่มีที่ปลูก
วันนี้มาดูต้นสละ
นั่นเลย เดี๋ยวเนื้อก็ปล่อยเปล่าเปล่า
นี่กฤษณา
นี่เองที่ต้นลำนับเลยตา
มันก็
ปลูกตรงนี้อะ ตรงนี้ได้
ได้ลุยเลย
น้ำมันเลี้ยงเลยตา นี่ตามาปลูกริมเดนี่
โอ้ย ให้ห่างกี่เมตรได้
ไม่เกี่ยวนี่
ไม่เกี่ยวอะ
ซอกมันต้นไม่ได้ ไม่ต้องสนใจว่าตาเดี๋ยวตัวที่มันตายก็ตายไปเสีย
นี่ต้นกี่บาทได้โรงเรียนนี่ ตะไคร้
เยอะ นั่นตีราคา 5,000
เออ ต้นละ 5,000 ได้นะนี่นะ
แต่ก็เอาใกล้นะ บอกเพื่อต่อมันเลย
นี่กี่ปีได้ตอนนี้
มันหลายปีแล้ว
ประมาณ 5 ปีได้ไหม
เรือ
เรือ โอ้ แสดงปลูกไว้นานเลยเนี่ย
เออ ปลูกกันที่ว่าปีอ่ะ
หลายต้นเลยตรงนี้ มันเป้นะ
มันเป้
นี่แต่ว่าเป็นต้นนี่
เรียกปลื้นตา
กฤษณะเป้นะ
ทำงานปลื้น
โอ้ ตรงนี้นะครับก็มีหลายต้น ปลูกในสวน
ปลูกก็มีช่วยเลย นี่วันนั้นหมาเลยดังเลย
ก็ป้าทำไรอะ ไม้กฤษณะนี่
น้ำหอม
ถ้าน้ำหอมนี่ อ๋อ มันต้องมีแกนมันนะ
บางทีไม่ต้องเลย อันนี้ก่อนหมายไปออกเป็นนึงเลย
อ๋อ
มาเรื่อยๆล่ะ
โอ้ กะนี้ยัง 10 ต้น ต้น 5,000 50,000 เลย
แต่ก็ถึง
นี่พัน พันเลย
บอกไม่ถูกกันดูดิ
ตอนนี้เรามาเจอรถในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 นี่คันนี้นะครับ นี่เคยเข้าร่วมรบในสงครามอินโดจีน คันนี้นะ ไม่รู้มีงูเหลือมอยู่หรือเปล่าในนี้ นี่นะครับ คันนี้เคยสงครามญี่ปุ่น ประกาศขายอยู่คันนี้นะครับ ราคาเท่าใดได้นี่ นี่ ยี่ห้อแลนด์โรเวอร์นะครับ แลนด์โรเวอร์ไม่ธรรมดาคันนี้ อายุประมาณกี่ปีได้เนี่ย นี่คันนี้นะครับ
มีซีรีส์ 3
ซีรีส์ 3 นี่ <laughs> มีรังผึ้งอยู่ในนี้นะ
ยังดีอยู่เนี่ย ตอนนั้นกูเก๊ๆ
อ๋อ ยังขับได้เลยนะ
ได้
แลนด์โรเวอร์นะครับ สมัยที่นั้นนะครับ ญี่ปุ่นเคยมาที่นี่นะครับ แล้วก็ล้อรั่ว แล้วก็เลยจอดตั้งไว้ <laughs> ก็เลยโดนยึดนะครับ เจ้าของก็ยึดเอามา นี่นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน ไม่รู้เปิดได้หรือเปล่า เปิดได้ไหมเรียนนี่
ได้ ได้ ได้
ได้ ได้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ นี่เปิดออกมาแล้ว นี่มาดูข้างในนะครับ สภาพรถยังดีอยู่นะครับ ยังขับได้อยู่ ไม่รู้มีงูบองอยู่เปล่า <laughs> โอ้
อันเดียวกันนี่กำลังกา
นี่นะครับ หลัง ใครสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ <laughs> เจ้าของขายมาไหม มาเจออีกคันหนึ่งนะครับคันนี้เป็นของสหรัฐนะครับสหรัฐเคยมารบกับญี่ปุ่น แล้วก็มาทิ้งไว้นะครับคันนี้ มีประวัติความเป็นมานะครับ เดี๋ยวก็จะค่อยเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง คันนี้ก็ขายเหมือนกัน เปิดออกมาแล้ว นี่คันนี้นะครับ ใครชอบรถเก่านะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับรถนี้ก็ยังสามารถขับได้ คันนี้ตั้งไว้ประมาณสัก กี่แสนบางเรียนนี้ บอกราคายากของเก่า
มาเลยมาเลยมาเลยเอาเยี่ยวเยี่ยวตาหน้า
เออมาดูยี่ห้อยี่ห้อ นี่นะครับ ยี่ห้อของมัน ออสติน นี่
โม่มาแล้วใช่ไหมเครื่องเดิม
นี่เคยเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับกันนี้ <laughs> นี่สวยเลยนะครับกันนี้ ก็สภาพยังดียังขับได้อยู่
ก็ไปตัวนี้ ก็เปลี่ยนนะครับ
คนที่ชอบรถเก่านะครับ วันนี้ก็บุกสวนมาหา พันไม้แล้วก็เข้ามาดู ภายในโรงรถนะครับ ช้างเผือกอยู่ในป่า ฝังฐานน้ำมัน ซ่อมเอาไปซ่อมนะครับ สามารถขับได้เลย
มันมากับตั้งอยู่ได้ ไปต่อได้เลยดี นี่
มาดูอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้กำลังซ่อมอยู่ซีรีส์วันคันนี้ยี่ห้อได้เนี่ย
Land Rover กัน
Land Rover
นี่ตัวอะไร
นี่
แต่ว่าเครื่องไม่จ่าย
นี่นะครับยี่ห้อ Land Rover
บาทด้วยวะ
ที่กับแบบนี้มันเป็นเนี่ย
นี่ทรง สมัยก่อนนะครับ
เออมัน ก็เปลี่ยนก็เหลือเก้เปลี่ยนเก้กันนี้พอละ
สมัยสงครามโลกใช่ไหมนี่ เออ นี่รถของฝรั่งใช่ไหมไม่ใช่ของญี่ปุ่น
ของอังกฤษ
ของอังกฤษผลิตโดยประเทศอังกฤษ Land Rover
นั่นนึงเลยติดตาดีหน้าห้องกันนะ คือวิ่งเล่นหนูเป็น หลักหลัก ได้ดี นี่จอดนั่นนี่แล้วน้ำมัน
นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาเอาต้นไม้แล้วก็พาทุกคนมาดูรถนะครับ รถโบราณ1คัน2คัน3คันนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะมา พารถคันนี้นะครับ ออกตระเวนเที่ยวกันนะครับ เดี๋ยวต้องถามเจ้าของก่อนนะครับ ว่าตอนนี้ รถเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราชมคลิปหน้านะครับ เราจะพา รถโบราณคันนี้นะครับ ไปออกเที่ยวออกทริปกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
ตัวนี้ก็ตาเป็นลานจริงเลย ไม่งั้นไปเอาหมด